สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมุนไพรยอดฮิต อย่างฟ้าทะลายโจรกันนะคะ หลายคนอาจรู้แค่ว่าช่วยแก้หวัด แต่จริงๆแล้ว สมุนไพรตัวนี้มีสรรพคุณอีกเพียบเลยค่ะ ข้อแรก ช่วยรักษาโรคหวัด หรือว่าไข้หวัดใหญ่ค่ะ เพราะมีสารสำคัญที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และบรรเทาอาการป่วยได้ดีค่ะ ข้อ สอง รักษาอาการอักเสบในร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ หรือว่ายับยั้งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบได้ค่ะ ข้อ สาม แก้อาการท้องเสีย หรือว่าอาหารเป็นพิษ ฟ้าทะลายโจรจะช่วยขับสารพิษในลำไส้ และลดการระคายเคืองค่ะ ข้อ สี่ รักษาไข้ไทฟอยด์ หรือว่าไข้ลากสาดน้อย หากทานติดต่อกัน สาม สัปดาห์ จะช่วยทำลายเชื้อที่ฝังตัวอยู่ได้ค่ะ ข้อ ห้า รักษาโรคงูสวัด การทานต่อเนื่องกัน สาม สัปดาห์ จะช่วยบรรเทาอาการของงูสวัดให้ดีขึ้นได้ค่ะ และข้อ หก ช่วยรักษาริดสีดวงทวาร ช่วยลดอาการเลือดออก อาการปวดหน่วง หรือว่าช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าฟ้าทะลายโจรมีประโยชน์มากกว่าที่คิด ควรมีติดตู้ยาที่บ้านไว้นะคะ สวัสดีค่ะ